สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ การติดตั้งระบบ นะครับ โซล่าเซลล์ขนาด หก กิโลวัตต์นะครับ เป็นระบบ Off Grid Hybrid นะครับนะครับ เป็น ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นะฮะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับฟอสเฟตนะครับ นะฮะสองร้อย แอมป์หรือ สิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เป็นพื้นที่การเกษตรของลูกค้านะครับ เป็นพื้นที่การเกษตรของลูกค้านะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านของลูกค้านะครับนะครับ บ้านของลูกค้ามีกิจไทยจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับ เป็นไฟสามเฟสเข้ามานะครับ นะฮะแต่ลูกค้านะครับไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าไฟนะครับ นะฮะก็ นะครับ ไว้ใจทีมงานเราเพื่อจะให้เราเข้ามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวทางผมจะให้ดูแผงนะครับ แผงของเราเป็นแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นะครับ เป็นแผง half cell นะครับ นะฮะ เป็นแผง half cell นะครับ มีอยู่ที่สอง สอง string นะครับ นะครับ ต่อเข้ามานะครับ string ละ แปดแผงนะครับ ลงเข้าหาที่ charger แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ นะฮะหา charger และอินเวอร์เตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูระบบนะครับ ที่เราติดตั้งกันนะครับ มาดูระบบที่เราติดตั้งกันนะครับ นะฮะ อ่าขอซูมหน่อยนะครับ อ่า <coughs> นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น อ่าตัวเล็กนี่ครับเป็นตัว charger นะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ อ่าเจ้าตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์บวก charger นะครับ นะฮะ เป็น charger หกสิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ของ อ่าหม้อแปลงนะครับ นะฮะ หกพัน วัตต์นะครับ รับแบตเตอรี่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับนะฮะ ลิเธียมนะครับ ฟอสเฟตนะครับ เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับนะฮะ เป็นยี่ห้อของ Max Sky ทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้เป็นตู้ control ของเรานะครับ ตู้ control ของเราก็จะมีนะครับ ตัว surge ตัว ฟิวส์ตัวเบรกเกอร์ของฝั่งชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมี เบรกเกอร์ของ เอ ซี เข้านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์เบรกเกอร์ของ อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มี surge นะครับ ในส่วนของ เจ้าตัว save ระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือชิโน timer นะครับ ตัวนี้ตั้ง ต่ำตัดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อ่าไอตัวนี้เป็น เอ ที เอส สลับเร็วนะครับ เพราะลูกค้าตอนอ่าใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะครับนะในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ อ่าเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ นะครับ ก็ นะครับ ได้ทำการบ้านมาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาก็ ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเขามีคอมพิวเตอร์ใช้งานนะครับ ห้ามดับ นะครับ เราก็ทำตามโจทย์ให้กับทางลูกค้าวันนี้ test test ระบบเสร็จแล้วนะครับ test ระบบเสร็จแล้วนะครับ แต่ทางลูกค้านะครับไม่ไม่ไม่อยากให้รีวิวนะครับ เกี่ยวกับ ระบบการใช้งานภายในบ้านนะครับ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าลูกค้าน่าจะเป็นการเทรดหุ้นนะครับ ใช้อุปกรณ์ เกี่ยวกับ การเทรดหุ้นนะครับ เยอะมากพอสมควรนะครับ โหลดการใช้ก็โดยประมาณ สิบถึง สิบถึงสิบห้าแอมป์ นะครับ เอ ซี นะครับ ต่อเนื่องนะครับ นะฮะ ทางเราก็เลยนะครับ ให้ขอถ่าย รีวิวนะครับ ในส่วนของชุด การติดตั้งของเรานะครับ นะฮะ ในส่วนของบ้านลูกค้านะครับน่าอยู่มากนะครับ ก็เป็นสวนนะครับ ปลูกมะม่วงนะครับมะม่วงออกดอกเต็มเลยนะครับ ก็ทางลูกค้าก็ นะครับ ให้ทอดแหหาปลาขึ้นมาทำกินนะครับ อยู่สอง อ่าสามวันกับสองคืนนะครับอ่าครับ ลูกค้าใจดีมากนะครับ เลี้ยงข้าวทุกมื้อนะครับ ขอบคุณอ่าคุณแม่นะครับ ที่ทำกับข้าวให้ทางทีมงาน Top Solar Cell กินด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับ ทาง ลูกค้าที่ไว้วางใจเรานะครับ เป็น ลูกค้าจาก ประเทศฮ่องกงนะครับนะฮะมี ได้แฟนที่ประเทศไทยนะครับ เขาก็ ย้าย ลูกลากเพื่อจะมา พักอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยแบบถาวรนะครับ ก็เริ่มมาทำ เริ่มมาทำสวนเกษตรมี กล้วยมี มะม่วง นะครับ ตอนนี้กำลังจะปลูกถั่ว นะครับ มี ทำนาเล็กน้อยนะครับ มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด หกสิบไร่นะครับ มีลูกอยู่สองคนนะครับ บรรยากาศน่าอยู่มากครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็จะมี มีเมฆมีหมอกนะครับนะครับ ทาง Top Solar Cell มานอนสองคืนก็เจอฝนนะครับ เข้าไปทั้งสองคืนนะครับ แต่เป็นฝนไม่แรงก็ สามารถนอนได้นะครับ นะฮะหากใครสนใจนะครับ การติดตั้ง แบบ แบบที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนะฮะก็ทักเข้ามาหาทาง Top Solar Cell ได้เลยครับนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี Line ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ ไอ ดี Line ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะ ถ้าเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะครับนะครับ ช่างท็อปเป็นคนรับสายนะครับ นะฮะ นะครับ ส่วน วันนี้นะครับทาง Top Solar Cell ก็จะขอเดินทางกับ อยุธยานะครับ นะฮะเพราะเซตระบบวันนี้เป็นวันเซตระบบตั้งแต่เช้ายันยันบ่ายโมงเลยนะครับเซตระบบเพื่อจะให้มั่นใจนะครับ นะฮะให้ลูกค้ามั่นใจนะครับตอนนี้ลูกค้าโอเคแล้วนะครับทาง Top Solar Cell นะฮะก็จะขอตัว ลาก่อนนะครับขอบคุณที่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับนะฮะและสนใจในทางพลังงาน โซล่าเซลล์พลังงานสะอาดนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ Top Solar Cell ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับขอสวัสดีครับ